เครื่องเกม PlayStation 5 นั้นได้มีการเปิดข่าวหลุดออกมานะครับว่าจะมีเกมอะไรที่จะมาลงให้กับเครื่องบ้างนะครับโดยเนื้อหานี้นะครับก็มาจากนิตยสารของ PlayStation ที่หลุดออกมาในเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับ เกมแรกคือ A Rat's Quest The Way Back Home นะครับ เป็นเกมที่เราจะได้รับบทเป็นเจ้าหนูน้อยที่จะไปผจญภัยในการที่จะกลับบ้าน โดยจะเป็นเล่นแบบสวมบทบาทเป็นเจ้าหนูนะครับ แล้วก็จะมีกับการหาหนทางในการออกไปจากบ้าน แล้วก็ หาวิธีในการหนีออกจากเมืองนี้นั่นเองนะครับ เกมต่อไปคือ Assassin's Creed Valhalla นะครับ แน่นอนครับเกม Assassin's Creed Valhalla ได้มีการเปิดตัวออกมาในช่วงเดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชาวไวกิ้งนะครับ ที่จะเป็นการเล่าถึงประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในช่วงเหตุการณ์นั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นเกมที่จะเป็นอารมณ์คล้ายๆกับเกมอย่าง Assassin's Creed Odyssey ที่เป็นเกม Open World ใหญ่นะครับ ที่จะผสมผสานระบบ RPG แล้วก็ระบบเมืองเข้าไปอีกนะครับ ซึ่งจะมีการวางจำหน่ายในช่วงสิ้นปีนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ประจวบเหมาะกับที่จะวางจำหน่ายเครื่องเกม PlayStation 5 ด้วยนะครับ เกมต่อไปเป็นเกมของค่าย EA นะครับ เป็นเกมอย่าง Battlefield 6 นะครับ เป็นเกมซีรีส์ แนวยิงสุดมันนะครับ ซึ่งภาคที่ 6 นี้ยังมีความเป็นไปได้สูงว่าจะมีการปรับนำมาเป็นในยุคปัจจุบันนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีการเปิดตัวในเครื่องเกม PlayStation 5 เรา confirm แล้วว่าจะกลับมาแบบยิ่งใหญ่ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่คาดเดาแล้วกันนะว่าจะเป็นในยุคสมัยอดีต หรือว่าจะเป็นยุคปัจจุบันนะครับ ในเรื่องของการทำสงครามของเกม Battlefield ภาคที่ 6 นะครับ เกม Chorus นะครับ เป็นเกมที่จะให้เราสวมบทบาทเป็นนักขับหุ่น Star Fighter นะครับ ซึ่งจะเป็นการต่อสู้กันระหว่างจักรวาล ของการล้างแค้นของเธอนะครับ เราจะรับบทเป็นตัวละครอย่างนารานะครับ ซึ่งก็จะมีเนื้อเรื่องที่จะเข้าไปสู่เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในเกม Chorus นั่นเองนะครับ จะเป็นเกมแนวขับเครื่องบินแบบ shooting นะครับ แบบโลกทันสมัยนั่นเองนะครับ แล้วก็รองรับระบบขนาด 4K 60 เฟรมด้วยนะครับมีการเขียนเอาไว้ในหนังสือนะครับ เกมต่อไปคือ Cygni All Guns Blazing นะครับ เป็นเกมที่จะให้ผสมผสานการเล่นแบบเครื่องบินนะครับ ที่จะเป็นมุมมองแบบตู้ arcade แล้วก็สามารถใช้ skill ต่างๆ รวมไปถึงภาพกราฟิกก็จะเป็นสไตล์การต่อสู้แบบ Resogun Action เลยนะครับ ซึ่งจะให้รองรับในระบบเครื่องเกม PlayStation 5 แล้วก็จะมีภาพที่สวยงาม แล้วก็กราฟิกอันล้ำยุคสมัยด้วยนั่นเองนะครับ พร้อมกับมีระบบอัปเกรดในการใช้การต่อสู้ที่แตกต่างจากเกมอื่นด้วยนั่นเองนะครับ เกมต่อไปเป็นเกม Free to Play นะครับ ชื่อว่าเกม Dauntless นั่นเองนะครับ เป็นเกม RPG ที่มีการเปิดตัวมาในรูปแบบใหม่นะครับ ซึ่งจะมีการรองรับในเครื่องเกม PlayStation 5 แล้วก็จะเป็นการ test การเปลี่ยนเป็น Unreal Engine 5 ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเกม RPG ที่สามารถเล่น Free to Play ได้ตอนนี้ก็มีเปิดให้เราเล่นบน Steam แล้วก็ PlayStation 4 แล้วก็ Nintendo Switch ด้วยนั่นเองนะครับ เกมขับรถอย่าง DiRT 5 นะครับ ก็เป็นเกมที่เป็นภาคต่อของซีรีส์เลยนะครับ โดยตัวเกมก็จะเป็นการขับรถในรูปแบบของแนว arcade ผสมกับความสมจริงด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์ผู้เล่นด้วยนะครับ ที่จะมีการวางจำหน่ายในปีนี้ด้วยนะครับ เกมต่อไปเป็น Dragon Age ภาคที่ 4 นะครับ โดยค่าย EA ครับก็ได้มีการสร้างเกมภาคต่อของ Dragon Age แล้วนะครับ โดยครั้งนี้ก็เป็นเวลาเกือบ 6 ปีแล้วนะครับ ที่เป็นการต่อเนื่องจากภาคที่ 3 นั่นเองนะครับ โดยเป็นในเรื่องที่จะมีการปฏิปต่อกันนะครับ แล้วก็จะลงให้กับเครื่องเกมคอนโซลลุกถัดไปด้วยนะครับ บนเครื่อง PlayStation 5 นั่นเอง เกมต่อไปเป็นเกม Dying Light ภาคที่ 2 นะครับ เป็นเกมแนวปีนป่ายนะครับ แล้วก็ผสมกับการต่อสู้กับซอมบี้รวมไปถึงระบบ RPG ที่จะผสมผสานเอาให้มีฉากต่างๆ ที่เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกฝั่งเลือกข้างได้นะครับ แล้วก็สามารถช่วยเหลือ NPC ต่างๆ ในเกมได้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เหมาะสำหรับการเล่นบนเครื่อง PlayStation 5 ด้วยนะครับ เกม FIFA 21 นะครับ เป็นเกมแนวฟุตบอลนะครับ ที่แน่นอนว่าค่าย EA ก็คงจะไม่พลาดในการลงบนเครื่องเกม PlayStation 5 อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นหนึ่งในเกมหลักปัจจัยหลักเลยสำหรับการที่จะซื้อเครื่องเกมคอนโซลด้วยนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่นั้นจะให้ความสนใจกับภาพกราฟิกของเกมฟุตบอลนะครับว่าจะมีภาพกราฟิกที่สวยขนาดไหนนะครับ และแน่นอนว่าจะมาพร้อมกับทีมทุกทีมที่อยู่ในสังกัดครบหมดเลยนะครับผม เกมต่อไปก็คือเกม Godfall นะครับ เป็นเกม Exclusive บนเครื่อง PlayStation 5 นะครับ ที่มีการเปิดตัว trailer มานะครับได้มีการเปิดตัว trailer ของเกมเอาไว้ตั้งแต่งาน The Game Awards แล้วนะครับ แล้วก็มีการต่อเนื่องมาจนถึงตอนนี้ คาดว่าน่าจะมีการเปิดตัว gameplay ในงาน ที่จะมีการเปิดตัว PlayStation 5 ด้วยนะครับ เกมต่อไปเป็นเกมของค่าย Ubisoft นะครับ เกม Gods and Monster นั่นเอง ก็จะเป็นเกมที่ทางทีม Assassin's Creed นะครับ Odyssey ได้มีการสร้างทีมขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะสร้างเกมอย่าง Gods and Monster ขึ้นมา ซึ่งก็จะให้อารมณ์คล้ายๆกับเกมอย่าง The Legend of Zelda Breath of the Wild นะครับ ซึ่งได้แรงบันดาลใจมา แล้วก็เป็นการต่อสู้กับเทพเจ้าในหลายรูปแบบด้วยกันนะครับแล้วก็ใช้อิสระผู้เล่นสามารถไปทำอะไรก่อนก็ได้นั่นเองนะครับจะเล่นบนเครื่อง PlayStation 5 ก็จะเป็นการสร้างภาพกราฟิกที่สวยงามมากกว่าเดิมด้วยนะครับ เกม Gothic Remake นะครับเป็นเกมของ PC Role Player นะครับที่มีอารมณ์คล้ายๆกับเกมนำ The Witcher นะครับซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากเกมนี้ แล้วก็ตัวเกมนั้นมีการนำมารีเมคครั้งหนึ่งนะครับ โดยครั้งนี้ก็จะมีการขยายสเกลให้ใหญ่ขึ้น และก็มีการปรับรูปแบบ gameplay ที่เข้าใจง่าย แล้วก็เหมาะสำหรับเครื่อง PlayStation 5 ด้วยนั่นเองนะครับผม เกมต่อไปคือ Madden 21 นะครับเป็นเกมแนวอเมริกันฟุตบอลนะครับของค่าย EA ที่จะผสมผสาน รูปแบบ gameplay แล้วก็ภาพกราฟิกใหม่อีกเช่นเคยนะครับ ก็จะเป็นเกมกีฬาที่ EA นั้นก็มีการเปิดเผยออกมาแล้วก็ NHL ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเกม กีฬาที่มีการออกมาในรูปแบบเดียวกันนั่นเองนะฮะ เกม Microman นะครับ เป็นเกมที่มีการเปลี่ยนรูปแบบให้ตัวละครผู้ชายของเรานะครับ เปลี่ยนกลายเป็นร่างที่เล็กจิ๋วนะครับ แล้วก็ต้องไปเผชิญโลกที่โหดร้ายในใต้พื้นดินนะครับ ซึ่งก็จะต้องต่อสู้กับเจ้าพวกมดแมลง แล้วก็พวกศัตรูต่างๆ แล้วก็ฉากต่างๆ ก็จะมีศัตรูอันตรายมากมายครับ แล้วก็รอให้ผู้เล่นนั้นสามารถรอดไปจากเหตุการณ์นี้ได้หรือเปล่านะครับ เกมต่อไปคือเกม Moonray นะครับ เกมแนว Hack and Slash นะครับที่จะให้ผู้เล่นนั้นได้รับบทเป็นเหมือนกับกึ่งกึ่งพระเจ้านะครับแล้วก็มีการต่อสู้ในพื้นที่เปิดกว้างนะครับโดยภาพกราฟิกก็จะเน้นแสงไฟอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับ NTH Observer System Redux นะครับเป็นเกมแนวสยองขวัญแบบแนวจิตวิทยานะครับที่มีการรีเมคครั้งหนึ่ง โดยจะเป็นเกมที่จะให้อารมณ์เกี่ยวกับเรื่องของโลกในไซเบอร์พังนะครับซึ่งให้เรานั้นได้รับบทเป็นนักสืบแล้วก็มีการผจญภัยในเหตุการณ์ต่างๆ ซึ่งจะรันภาพถึง 4K 60 เฟรมด้วยนั่นเองนะครับ บนเครื่อง PlayStation 5 Outrider นะครับเป็นหนึ่งเกมของค่าย Square Enix นะครับที่จะเป็นเกมแนวแฟนตาซีไซไฟ shooting นะครับที่จะให้ผู้เล่นนั้นผสมผสานในการต่อสู้กับผู้เล่นอื่นนั่นเองนะครับซึ่งเป็นเกมแนวผสมผสาน Co-op เข้าไปด้วยครับซึ่งก็จะให้ภาพกราฟิกที่สวยงามบนเครื่อง PlayStation 5 ด้วยนะครับ Path of the Exile ภาค 2 นะครับ เป็นเกมแนว Free to Play สไตล์ Diablo นะครับ ซึ่งก็มีเคยออกมาในภาคที่ 1 แล้วนะครับ แต่ในภาคที่ 2 นี้ก็จะให้ประสบการณ์ที่ดีมากกว่าเดิมครับในเครื่องเกม PlayStation 5 ด้วยนั่นเอง Side Hotel นะครับ เป็นเกมแนวที่จะให้เรานั้นต้อนรับแขกที่จะเข้ามาพักในโรงแรมนั่นเองนะครับ แต่ว่าการที่เราทำดีกับเขาไม่ใช่ว่าเราจะเป็นคนดีเสมอไปนะครับ แต่ว่าเป้าหมายของเกมนั้นคือเราจะต้องสังหารคนที่เป็นแขกในการเข้ามาร่วมในโรงแรมของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นเกมที่เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกในการสังหารศัตรูนะครับได้ในหลายรูปแบบนั่นเองนะครับ Quantum Error นะครับ เกมแนวสยองขวัญผสมกับโลกเอเลี่ยนคล้ายๆกับเกม Dead Space แล้วก็มีการใส่ระบบ gameplay แบบ Doom เข้าไปนะครับ ผสมผสานกับ gameplay ของ Control นะครับที่สามารถควบคุมแล้วก็ใช้พลังพิเศษได้ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเกม First Person ที่จะให้อารมณ์ในการสร้างความเซอร์ไพรส์แล้วก็ความสยองขวัญกับผู้เล่นนะครับในการเล่นเกมนี้นั่นเองนะฮะซึ่งจะวางจำหน่ายบนเครื่อง PlayStation 5 ด้วยนะครับ เกม Tom Clancy Rainbow Six Quarantine นะครับ เป็นเกมแนว Tactical First Person นะครับ ซึ่งมีการเปลี่ยนรูปแบบระบบเกมเป็นการต่อสู้ระหว่าง Operator ทั้ง 3ปะทะกับ 3 คนนะครับ แล้วก็จะมีฝ่ายที่เป็นโจรแล้วก็ตำรวจนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเกมก็จะมีอารมณ์คล้ายๆกับเกมอย่าง Rainbow Six ที่มีการสร้างขึ้นมาในรูปแบบใหม่นะครับ รวมไปถึงจะมีการสร้างให้กับเครื่องเกม PlayStation 5 ที่สามารถรันภาพได้ถึง 60 เฟรมเลยนั่นเองนะครับ รวมไปถึงเกมอย่าง Sniper Elite ภาคที่ 5 นะครับ เกม Sniper ในรูปแบบที่เราสามารถที่จะเป็นหนึ่งในทหารคนเดียวที่สามารถจัดการทั้งกองทัพได้เลยนะครับ The Lord of the Ring Gollum นะครับ เป็นอีกหนึ่งเกมของค่ายซีรีส์ The Lord of the Ring นะครับ ที่ได้มีการออกภาคใหม่ออกมานะครับ ซึ่งจะลงให้กับเครื่องเกม PlayStation 5 นั่นเอง เกม The Sims 5 นะครับ แน่นอนครับ เป็นเกมภาคต่อที่เรารู้จักกันดีครับของเกมซีรีส์ The Sims ที่จะมีการอัปเกรดกราฟิกให้สวยงามมากกว่าเดิม แล้วก็จะมีกิจกรรมให้ตัว The Sims นั้นสามารถทำกิจกรรมได้หลากหลายรูปแบบมากกว่าเดิมด้วยนะครับ เกม Warframe นะครับก็เป็นเกมแนว Free to Play ที่มีการออกมาตั้งแต่เครื่องเกม PlayStation 4 แล้วนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ก็จะมีการ upscale ให้สวยงามและก็มากขึ้นด้วยนั่นเองนะฮะ Vampire Bloodlines 2 นะครับ เป็นเกมที่เป็นการภาคต่อของซีรีส์ Vampire เลยนะฮะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเกมที่แฟนๆ รอคอยกันมามากมายนะครับ จะลงให้ เรียกได้ว่าก็ครบครันนะครับสำหรับเกมที่อาจจะมีการวางจำหน่ายในเครื่องเกม PlayStation 5 นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นเกมที่เคยเปิดตัว trailer มาแล้วนะครับ แล้วก็มีการเขียนข้อความว่าจะลงให้กับเครื่องเกม PlayStation 5 ด้วยนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกม Cross Gen ที่จะลงให้กับเครื่องเกม PlayStation 4 ด้วยนะครับสำหรับคนที่ต้องการดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมยังไงก็ฝากขอบคุณคนที่มาแชร์ด้วยแล้วกันนะฮะยังไงก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้สามารถกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามได้เลยนะฮะ สามารถกดติดตามพูดคุยทางเพจ Facebook ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ